ครับพบกับเชฟหนุ่มภูธรวันนี้เชฟหนุ่มภูธรจะมาทำหมกปลาซิวครับหมกปลาซิวนี้มีพริกมีกระเทียมมีหอมแดงแล้วก็ มี ผักชีฝรั่งไอ้ผักหอมเป๊ะไอ้เขาเรียกผักชีลาวแล้วใบแมงลักต้นหอมเชฟหนุ่มใส่ต้นหอมเยอะหน่อยแล้วก็จะใส่ผักกาดขาวผักชีโอเคครับเดี๋ยวเรามาตำเครื่องกันแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เราก็จะมาปรุงรส หมกปลาซิวเอานี่ครับเครื่องที่เราตำใส่หม้อไปเลย ข่าตะไคร้ หอมแดงกระเทียมพริกและพริกสด ใส่หม้อลงไปก่อนครับ แล้วก็จะใส่ไป น้ำตาล น้ำปลาร้าของ ครอบครัวน้องนิปุณนะครับน้ำปลาร้าปรุงรสเดี๋ยวเชฟหนุ่มจะทำเมนู หมกปลาซิวใส่น้ำปลาร้าลงไปครับ รสดีครับ รสดีแล้วก็น้ำมันหอยเอ้ยไม่ใช่มันคือรส ใส่ลงไปอีกหน่อย แล้วก็น้ำมันหอยนะครับ สูตรนี้รับรองเด็ดหมกหม้อปลาซิว ครับแล้วก็จะคนเครื่องให้เข้ากัน เชฟหนุ่มก็จะใส่น้ำปลาลงไปนี้น้ำตาลลงไปนิดนึง พอครับ แล้วก็จะใส่ปลาซิวลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ รับรองเด็ดนะครับสูตรนี้ หมกปลาซิวใส่ผักเยอะๆใส่หอมเปรย์ใส่ผัก ใบแมงลักใส่ผักกาดใส่ผักขยง ใส่ลงไปครับปลาซิวมันสุกเร็วเราต้องใส่ผักลงไปเลยครับ ผักกาดขาว จะใส่น้ำล้างครกลงไปหน่อยนึง กลัวไหม เอาให้เข้ากันนะครับในคนผักให้เข้ากันเลยครับ ครับใส่น้ำล้างครกไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่ ต้นหอมลงไปครับ เดี๋ยวแล้วก็ใส่ผักชีไอ้ นี่เขาเรียก ผักชีลาวลงไปครับ แล้วก็ใส่ นี่ลงไปหน่อยเดี๋ยวที่เหลือเราค่อยไปเอาใส่หน่อยนะครับไอ้ใบผักชีฝรั่ง ผักชีฝรั่งกับใบแมงลักใส่ที่หลังอีกนิดนึง โอเคครับตอนนี้เปิดไฟเบาๆแล้วก็จะให้ผักมันสุกก่อนโอเคครับเสียงดังหน่อยพี่ก็เปิดเสียงดัง ตอนนี้หมกปลาซิวของเชฟหนุ่มก็สุกแล้วอันนี้เชฟหนุ่มจะเอาไว้โรยหน้าให้มันสวยๆงามๆ เขาเรียกว่าแต่งหน้าด้วย ใบแมงลัก หมกปลาซิวสูตรเชฟหนุ่มภูธร พอดีมันสุกนานแล้วแหละพอดีเขาเปิดเพลงเสียงดังเชฟหนุ่มก็เลยไม่กล้าถ่ายนะแต่อันนี้ก็สุกเราจะทานแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทานกัน ตอนแรกว่าจะทำให้มันเนียนๆกว่านี้คลิปพอดีมันวุ่นวายเปิดเพลงเสียงดังไม่มีความเกรงใจกันเชฟหนุ่มก็เลยเอาแค่นี้พอเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวมีเวลาว่างๆจะทำให้ดูใหม่เอาแบบ ทำเป็นเลยโอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวเชฟหนุ่มจะตักใส่ถ้วยก่อน นะครับเสร็จแล้วหมกปลาซิว by เชฟหนุ่มภูธร วันนี้เชฟหนุ่มอาจจะไม่ได้ทานให้ดูนะครับพอดี เดี๋ยวเขาก็เข้ามาเปิดเพลงเสียงดังอีกเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ